ยังมีระบบเสียง Dolby Digital Plus ด้วย ใช่แล้วค่ะ รวมถึงค่ะทั้งหมดของ Full เอช ดี ค่ะ มีด้วยกันถึง ห้าสิบ ช่องนะคะ ค่ะ แอปพลิเคชันครอบคลุมด้วยทั้งหมด ห้ารายการหลัก
วิดีโอใช่ไหมคะ วิดีโอเหรอคะ พอจบ เราจะไปร้อยการไหม
ไว้ด้วยความเรียบง่ายภูมิฐาน ด้วยวัสดุชั้นเยี่ยมที่ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน เพื่อกระตุ้นทุกประสาทสัมผัส ด้วยเอกลักษณ์ของห้องโดยสาร Long Wheelbase เพื่อเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารด้านหลัง ให้เต็มไปด้วยบรรยากาศที่โอ่อ่าและความร่วมสมัยอันเย้ายวนแก่ผู้ที่ได้สัมผัสค่ะ ดิฉันในนามของบริษัท City Automobile จำกัด ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้ความสนใจและเข้าเยี่ยมชมบูธของจากัวค่ะ ดิฉันและจากัวเลดี้สจะคอยต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตลอดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบ นี้
One, two, three.
ใช้ได้ขับกี่คันนับดิ ใช้ขายเนี่ยเดี๋ยวรอวันหนึ่งเป็นของใช้คืน
เต็มบริษัทหมดแล้ว
ใช้ได้กี่คัน ใช้มีคันที่ใช้ได้จริงๆอยู่คันสองคันเอง ใช้ได้เวลา
อยู่ที่ถ่ายที่ถ่ายอ่าเกมอ่ะ อ่าอ่าโอเค ใช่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 โอเคครับ
เมตร กว้าง สอง เมตร โดยบรรจุเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดสอง ลิตร เทอร์โบ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อย โอ้โห กว่าจะรับของได้อ่ะ อ้าว อีกหนึ่งข้อแล้วกัน ได้ค่ะ เปิดโชว์ไว้เลยค่ะ นี่จำกันให้ดีนะคะ ใครถือแผ่นไหน จำให้ดีนะคะ กลุ่มนี้จำให้ดีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วปิดแผ่นป้ายค่ะ
จำให้ดี
และเราจะทำการสลับตัว
พอละไลฟ์ไลฟ์กันพอแล้ว ไปดูเครื่องเสียงปะล่ะ ไปเลยไป
ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะสำหรับสามผลิตภัณฑ์จากยุคซูเล็กกันนะคะเนาะกับอันแรกเลยนะคะจากจานดาวเทียมซันวันแซ่บวันนั่นเองโอ้โหนะคะตรงนี้เขาบอกว่านี่คุณจะสามารถเติมเต็มนะคะความสุขตลอดทุกการเดินทางเลยและที่สำคัญนะคะเป็นจานดาวเทียมเคลื่อนที่ติดรถยนต์ค่ะที่จะช่วยให้คุณนั้นเพลิดเพลินไปตลอดเลยอย่างที่บอกไปแล้วและที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยคุณจะสามารถดูทีวีได้นะคะบนรถยนต์ขณะที่คุณขับขี่รถเนี่ยแหละ